ครับผมก็ <laughs> ใช่ที่รัก ครับผม
น้องเป็นหวัด
น้องเป็นหวัดอะ ไปตากฝนหรืออะไรไงไหมคะเป็นหวัดเป็นได้ยังไงคะ
เอาเริ่มเลย อ่ะไข้หวัดใหญ่
ไม่ทราบเหมือนกันครับน่าจะอากาศเปลี่ยนแปลง
เออ อากาศเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับใช่แล้วก็น่าจะนอนน้อยครับทำงานเยอะเลย
ทำงานกี่วันคะถึงแบบไม่มีเวลา
เป็น
เออสัปดาห์หนึ่ง
พักผ่อน
ก็เกือบ7 วันเหมือนกันครับเพราะว่าถ่ายละครก็3-4 วันแล้วก็ยังมีอีเวนต์อีกใช่ครับแล้วก็ยังมีออกกำลังกายอีก
ตอนนี้ไม่ถ่าย
ตอนนี้ไปถ่ายเรื่อง
ตอนนี้มีถ่ายอยู่กี่เรื่อง
กี่เรื่องคะ
ตอนนี้ถ่ายอยู่2 เรื่องครับของช่อง3ใช่ก็ ปีหน้าก็น่าจะมีหนัง2 เรื่องที่กำลังจะ on ครับแล้วตอนนี้กำลังถ่ายละครอยู่2 เรื่อง
โอ้เราทำงานจนเป็นหวัดอย่างนี้จะมีเวลาพักผ่อนหรือต้องไปพักรักษาตัวก่อนไหมคะ
อืมไม่ครับแค่
สู้ตาย
สู้สู้สู้ครับใช่แค่น่าจะลดการออกกำลังกายนิดนึงเพราะว่าออกบ่อยมาก
ก็สู้เลย แต่ผอม
ใช่ผอมลงใช่ไหม
แต่เห็นเราออกกำลังกายหนักแต่คือแบบในไอจีเราก็คือถอด บ่อยมากเลย
ก็นิดนึงครับใช่เพราะว่าช่วงนี้แบบว่าออกกำลังกายเยอะอะไรเงี้ยแล้วมันเห็นผลจากที่เราเหนื่อยมาอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบ
ยังไง
มีโอกาสเราอยากเห็นตัวเองด้วยแหละแล้วเราก็ตั้งกล้องไว้อะไรเงี้ยแล้วมันดันได้คลิปได้รูปขึ้นมาก็เลยแบบอ่ะลงนิดนึงแล้วก็ลงแคปชั่นแบบที่ เราชอบ
เออแคปชั่น
เออ
feedback เป็นไงบ้างคะ feedback
เออ feedback
ที่แบบ ก็
ก็จะโดนแซวเยอะหน่อย
ก็โดนแซวเยอะหน่อยใช่เขาก็เหมือนว่าชอบอะไรเงี้ย
อืม
หลังๆแต่งตัวอะไรเขาก็จะไม่ค่อยดูแล้วเขาบอกถอดดีกว่า
เออเราก็เลยเน้นถอด
เออ เราก็เลยจัดให้เลย
เราก็เลยเน้น
เออมันเป็นความแบบบังเอิญมากกว่าคือที่มันลงเยอะอะเพราะว่าคือเราไปเที่ยวทะเลด้วยเราไปเที่ยวภูเขาอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ซึ่งเราชอบความธรรมชาติอยู่แล้วอ่ะใช่ผมมองว่าของภายนอกเนี่ยมันไม่ได้
เออ
ข้างในเรามันแบบว่ามีค่ามากกว่าของภายนอกอะไรเงี้ยผมก็เลยลง
เราว่าเราเป็นคนแซ่บไหม
ความภายนอก อะไรนะครับ
เราว่าตัวเองเป็นคนแซ่บไหม
เออเราชมตัวเองไม่ได้สิคำเนี้ย
เออต้องให้คนอื่นชม
<laughs> เราต้องให้คนอื่นชมครับ
มีเปรียบเทียบไหมรูปที่เรา
ใช่
ยอดมาไหมยอดมาไหม
ถอด
เออ
มันถึงยอด
กับรูปที่เราไม่ถอดแล้วยอดมันแบบ
เออ
อ๋อ ซึ่ง
ต่างกันเยอะ
มันก็ความน่าสนใจก็คงต่างกัน
โอ้
<laughs> ใช่ก็คงเป็นเรื่องธรรมดามั้งครับใช่ถ้ารูปถอดเสื้ออะไรเงี้ยก็จะมีโอเคก็อะไรเยอะกว่าอะไรเยอะกว่า
ก็คือท ริปทะเลเมื่อเดือนที่แล้วก็คือ
ก็คือ
ทั้งคลิปทั้งรูปเลยรัวเลย
<laughs> ก็ลงไปสองสามรูปไม่เยอะหรอกได้แต่ก็นั่นแหละครับก็คนก็น่าจะสนใจมากกว่าอะไรอย่างนี้
เออ ต่อไปจะเห็นแบบว่า ถอดบ่อยไปโชว์บ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
คิดว่าจะลดลงบ้างครับ
เอาเหรอ
แต่ว่า
สามรูปคนไม่พอนะ
ลด ลดใน IG แต่ไปเพิ่มในละครยังไงฝากติดตามละครกันด้วยดีกว่า
ขายของ
ใช่ใช่
เอาไปขายของในละคร
ใช่เพราะว่าเรื่องใหม่อ่ะรักท่วมทุ่งอะครับก็ทำงานในทุ่งซึ่ง ต่างจังหวัดอ่ะมันร้อนก็ต้องถอดเสื้อบ้างอะไรเงี้ยซึ่งก็รอชมละคร
ไม่ได้
เหมือน
ดีกว่า
แล้วเวลาถอด
เหมือนก่อนหน้านี้เราเคยออกกำลังกายผิดวิธีแล้วมันมีปัญหาสุขภาพไปแบบอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ดีขึ้นอย่าง
อืม ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับเกือบหายเพราะว่าการเปลี่ยนมาออกกำลังกายแบบ bodyweight แบบโหนบาร์อะไรเงี้ยแล้วมันทำให้หลังมันยืดมากขึ้น ใช่ครับแล้วก็ไม่ได้ถูกการแบบรับน้ำหนักเยอะครับที่หลังล่างก็เลยตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วครับใช่ตอนแรก
แล้วเวลาที่เราลงรูปถอดบ่อยๆอย่างเงี้ยมีคอมเมนต์ที่แบบแปลกๆหรือ direct มาที่แบบมันค่อนข้างที่จะแบบ
เราอยู่บนเรือครับขอโทษที
ค่อนข้างที่จะ ถามบ้างไหม
จริงๆเหมือนจะมีบ้างนะครับแต่ว่าเราก็เห็นกันไม่เป็นคนไม่ค่อยเข้าไปเช็คเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเข้าไปเช็คเนี่ยก็จะเห็นบ้างแต่ว่าเราก็เลื่อนผ่านแล้วไม่ได้จำอะครับว่าพิมพ์มาว่าอะไร
อืม
ส่วนมากก็เป็นคอมเมนต์ชมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ใช่ เป็นส่วนใหญ่เป็นชม <laughs> ขอบคุณมากครับ
<chuckles>
ดูเราเขินๆเนาะโดนถามเรื่องนี้อะไรเงี้ย
ดูเราเขินๆเนาะโดนถามเรื่องนี้เนาะ
<laughs> ผมคุยไม่เก่งไงคุยกับใครก็เขิน
เรื่องหัวใจเป็นยังไงเรื่องหัวใจก่อนเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหเรื่องหัวใจนี่แบบ ว่างเปล่า
เอ้ยจริงเหรอแซ่บ
เฮ้ย
<laughs> จริง
ขนาดนี้โสดจริงเหรอคะ
ใช่
มีคนถามบ่อยว่าเออโสดจริงเหรออะไรเงี้ยแต่ก็ โสดมา3-4 ปีแล้วครับนานแล้วครับใช่
มีคนเข้ามาคุยแบบว่านิดหน่อยแบบทำให้เราชุ่มฉ่ำหัวใจบ้างไหมอะ
ก็ <coughs> เออขอโทษครับ <laughs> คือก็มีบ้างครับมีคุยคุยแล้วก็สุดท้ายก็เลิกคุยอะไรเงี้ย ใช่พอแบบเข้ากันไม่ได้ก็เลิกคุยก่อนที่จะ คบหรืออะไรแล้วเข้ากันไม่ได้ทีหลังอะไรเงี้ยคือไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับก็เลย แค่คุยแล้วก็เลิก
สามปีระยะเวลา3 ปีมันไม่เหงาไม่มีแบบเหงาบ้างหรอแบบเออมันก็นานอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
นานครับรู้สึกว่าเหงา
เออ
<laughs> เริ่มตอนแรกก็หาตัวเองตอนนี้เจอละเจอไม่รู้จะเจอไงฮะเจอตัวเองอะ <laughs> แต่ไม่เจอคนข้างๆเลย
เออ
<laughs> ครับก็จริงๆก็เหงาครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่หรือว่า เข้ามาแล้วหรือมันเข้ากันไม่ได้หรือไม่ดีเนี่ยก็ไม่มีดีกว่าอยู่คนเดียวดีกว่า
ก็คือเราก็เปิดใจตลอดไม่เคยปิด
ประกาศเลยตอนนี้เปิดใจตลอด
ก็เปิด ก็เปิดใจนะครับก็พร้อมจะคุยพร้อมจะมีคนข้างๆนะครับถ้าเข้ามาแล้วใช่
สเปค สเปคเราเป็นยังไงบ้าง
สเปคเราครับ
เฮ้ยเขินเขินเขิน
<laughs> จริงๆก็ต้องถูกใจเขาทั้งภายในภายนอกแล้วก็ภายใน ภายในจิตใจนะครับ <laughs> โอเคทุกคนเข้าใจ <laughs> คิดไปคนเดียวเนี่ย
เข้าใจ
ครับต้องถูกใจทั้งแบบข้างนอกแล้วก็ข้างในจิตใจด้วยแบบเขาเป็นคนดีจิตใจดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยดูแลเราได้ไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่แบบว่าชอบแค่ภายนอกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าภายในมันสำคัญมากๆเหมือนกันไม่ต่างกัน ครับผม ไม่รู้ว่าคนที่ใช่เป็นไงต้องรอเจอก่อนเดี๋ยวมาบอก
แต่ตอนนี้เราก็กล้ามแซ่บอะเนาะใครจะเข้ามาก็
<laughs> อืม
ขายของอะเนาะ
ดูแลตัวเองได้ดีแล้วนะ
เออพร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วอยาก
<laughs> พร้อม
มีแฟนไหมตอนนี้อยากมีในความนึกถึงเรา
ที่ ก็อยากนะครับ ใช่แต่อย่างที่บอกครับยังไม่เจอคนที่ใช่จริงๆอะไรเงี้ยถ้ายังไม่ใช่เราก็แบบ ไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวกลัวไปทำร้ายความรู้สึกเขาอีกหรือ toxic relationship อะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้เกิด ครับผม